พันตำรวจโทนิรันดรโกมลรัตน์สารวัตรจราจรสน.โชคชัย แจ้งกับทีมข่าวฮิตนิวส์ว่าตั้งแต่วันที่ 10 มกราคม 2554 เป็นต้นไป ทางสน.โชคชัย จะทำการปิดเกาะกลางถนนบริเวณซอยลาดพร้าว 71 เป็นการถาวร โดยการปิดเกาะกลางถนนบริเวณดังกล่าว เป็นไปตามมติของคณะอนุกรรมการประสานงาน การแก้ไขปัญหาจราจรและขนส่งระยะเร่งด่วน ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครั้งที่ 3/2553 ดังนั้นนะครับเพื่อความสะดวกของประชาชนในการใช้เส้นทาง ทางสน.โชคชัย จึงแนะนำให้เลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นดังนี้ ผู้ที่มาจากถนนลาดพร้าวจะเข้าซอย 71 ให้เลี้ยวซ้ายที่ถนนประดิษฐ์มนุนธรรม ไปกลับรถใต้ทางด่วนรามอินทราอาจนรงค์แล้วไปเลี้ยวเข้าตรงซอยสังคมสงเคราะห์หรือซอยสหกรณ์ เช่นเดียวกันกับผู้จะกลับรถไปบางกะปิ ให้กลับรถตรงหน้าห้างโลตัส ถนนประดิษฐ์มนุนธรรม ตามแผนที่หรือสอบถามข้อมูล ได้ที่งานจราจรสน.โชคชัย 02 538 4833 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
เนื่องจาก เป็นการแก้ไข การจราจรในถนนลาดพร้าวฝั่งขาออกครับแล้วก็แก้ไขอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับ เนื่องจากถนนลาดพร้าวฝั่งขาออกเป็นรถทางตรงนะก็จะ บางครั้งอาจจะใช้ความเร็วนะ รถทางด้านเลี้ยวเข้าซอยเนี่ยก็บางทีตัดกระแสทำให้เกิดการเฉี่ยวชนกันขึ้นครับ ก็คงต้องจัดเจ้าที่จราจรนะครับคอยอำนวยความสะดวกในจุดทางร่วมทางแยกจุดตัดต่างๆนะครับเนื่องจากปริมาณรถก็คงจะมากขึ้นครับและช่วงนี้เราได้มีการเป็นพันนะโดยการติดป้ายเป็นพันผู้ใช้เส้นทางทราบนะครับแล้วก็ครับติดป้ายตรงเกาะกลางนะครับโดยประสานกับทางกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ทางสน.โชคชัยก็จะดำเนินการติดป้ายขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ